โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม มุ่งเน้นจัดการศึกษาบนพื้นฐานคุณธรรมนำความรู้ตามมาตรฐานการจัดการศึกษา มุ่งสู่คุณภาพมาตรฐานสากล พัฒนาระบบการเรียนรู้ โดยได้รับการสนับสนุนและมีส่วนร่วมจากผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และชุมชน มีคณะครูที่มีประสบการณ์ เชี่ยวชาญในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สถานที่ภายในโรงเรียนมีความสะอาด ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารด้านการจัดการศึกษา ตามแนวเอกลักษณ์ของโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมที่ว่า มีวินัย เสริมสร้างความเป็นผู้นำ เลิศล้ำภาษาอังกฤษ คณิต และเทคโนโลยี จึงมุ่งเน้นพัฒนาในทุกมิติ และได้จัดให้มีหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษา โดยมีจุดเน้นมาตรฐานสากล ที่นักเรียนสามารถสอบวัดระดับความรู้ภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ The Common European Framework of Reference ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นมาตรฐานในการอ้างอิงความรู้ และทักษะการใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นสากล สามารถนำผลการสอบไปใช้ในสถาบันการศึกษาต่างๆได้ทั่วโลก และนอกจากนี้ นักเรียนทุกคนยังสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ anywhere anytime ได้จาก Knowledge Platform English with Coco โดย Marshall Cavendish Education จากประเทศสิงคโปร์ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจด้านทักษะภาษาอังกฤษ เช่น Grammar Reading Writing Speaking and Listening ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างอิสระแบบ Interactive Platform ผ่านสื่อที่หลากหลาย เช่น เพลง เกม กิจกรรม และการประเมินผลที่ให้feedback ทันทีอีกด้วย และมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมอีก หก รายวิชา เพื่อตอบสนองเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือวิชา Mathematics Science English for Communication Chinese STEM Education and Computer สอง หลักสูตร English Program มีจุดเน้นที่นักเรียนสามารถสอบ Cambridge Test ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกจากประเทศอังกฤษ โดยนักเรียน English Program เกรด สาม ถึงเกรด ห้า จะทำการสอบ Cambridge Progression Test และ English Program เกรด หก สอบ Cambridge Checkpoint ส่วนการทดสอบ Cambridge English Qualifications ของนักเรียน English Program เกรด สาม และ English Program เกรด หก เป็นการสอบ Cambridge Movers and Flyers สาม แผนการเรียน Chinese English Program โดยมีจุดเน้นที่นักเรียนต้องสอบ Cambridge เหมือนนักเรียน English Program และทดสอบความรู้ภาษาจีน ของนักเรียนระดับนานาชาติ โดยใช้การสอบ วาย ซี ที Youth Chinese Test และ เอช เอส เค ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครอง ให้ดูแลบุตรหลาน ซึ่งเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่พระประทานให้ท่าน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต่อไป